สำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ตลงทุนในต่างประเทศตรงนะครับผม
อืม
ถ้าเผื่อใครผ่านไปผ่านมาจริงๆเนี่ยน่าจะเคยรู้จักเรื่องของ Leveraged อี ที เอฟ กับตัวของ Inversed อี ที เอฟ มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนทางกลตของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลว่าเอ๊ะนักลงทุนเนี่ยลงทุนสิ่งนี้รู้หรือเปล่า
อืม ค่ะ เข้าใจไหม
มันมีความเสี่ยงตรงไหนนะครับผมเขาก็เลยมีการหยุดพักซื้อขายไปชั่วคราวนะครับผมปัจจุบันนี้กลับมาเทรดได้แล้วนะครับผมมีผลตั้งแต่วันที่
อืม ค่ะ
สิบหก มีนาเป็นต้นไปก็คือตัวของเมื่อวาน
อืม ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกลตยังมีการคุมอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของ Leveraged อี ที เอฟ เนี่ยอาจจะให้มากสุดคือคูณสองหรือว่า Inversed อี ที เอฟ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
ลบสองเท่า
ค่ะ
นะครับผมทีนี้คำถามนะครับผม Leveraged อี ที เอฟกับ Inversed อี
เทปคือ
ที เอฟ เนี่ยคืออะไรนะครับผมมันก็จะเป็นกองทุนธรรมดานี่แหละที่มุ่งหวังสร้างผลตอบแทนแบบทวีคูณของดัชนีอ้างอิง
อืม
ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเราก็อาจจะล้อตาม
อา
Index เลย Index ขึ้นหนึ่งเราก็เป็น
ค่ะ
อี ที เอฟ เนี่ยก็จะขึ้นหนึ่งแต่ในทางของ
อ๋อ
Leveraged อี ที เอฟ เนี่ยเขาจะมีการลงทุนในพวกของตราสารอนุพันธ์เพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีการเพิ่มอัตราทดไป
อืม อา
ถ้าเผื่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กองทุนอ้างอิงอันเนี้ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นสองเท่าหรือสามเท่า
อา
จากผลตอบแทนรายวันของดัชนีหรือว่าสิ่งที่เขาไปอ้างอิงนะครับผม
อา ในทางกลับกันก็คือถ้าลงก็จะลงมากกว่าด้วย
อ่าก็จะเรียกว่า inverse อี ที เอฟ นะครับผมก็จะมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับผมก็เป็น
อืม ค่ะ
product หนึ่งในฝั่งต่างประเทศที่เขาซื้อขายกันอยู่แล้วแต่ว่าของไทยเนี่ยเพิ่งเปิดกลับมาให้ซื้อขายกันนะครับผมทีนี้เนี่ยเขาก็อยากจะมาฝากประชาสัมพันธ์นะครับผมฝากอ่าอ่ามาเล่าข้อดีข้อเสียของ
อืม ค่ะ
leverage อี ที เอฟ กับ inverse อี ที เอฟ นะครับผมในฝั่งของข้อดีก่อนในแง่ของข้อดีแน่นอนว่าถ้าเผื่อมันเพิ่มอัตราทด
ใช่ ถ้าตลาดขึ้นจะขึ้นแรงกว่า
ก็ ขึ้นแรงนะครับผมถ้าเผื่อใครเล่นหุ้นรายตัวก็จะทราบดีว่าหุ้นต่างประเทศเนี่ยเวลาขึ้นก็ขึ้นแรงมาก
<chuckles> อา อืม
เวลามีอัตราทดเข้าไปคูณสองนี่ขึ้นระเบิดเถิดเทิงนะครับผมก็อาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงและต้องการจะเล่นเก็งกำไรก็อาจจะเป็นการซื้อตัวของ
ค่ะ อืม ค่ะ
Leveraged อี ที เอฟ เป็นการเก็งกำไรได้ก็เหมือนกับการซื้อฟิวเจอร์ในบ้านเราเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ในฝั่งของ Inversed อี ที เอฟ เช่นเดียวกันเวลาตลาดหุ้นที่เป็นขาลงอย่างเงี้ย
อืม
การซื้อ Inversed อี ที เอฟ ก็อาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการที่จะ short position ใน
ค่ะ
ในดัชนีหรือว่าในหุ้นรายตัวด้วยเหมือนกันแต่ว่าในฝั่งของ Inversed อี ที เอฟ เนี่ยอาจจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือในการช่วยของเรื่อง hedge portfolio
Hedge portfolio ใช่
บางคนเนี่ยถือหุ้น Nvidia มายาวนานนะครับแต่ว่าหุ้นมันจะตกตั้ง
อา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ไม่อยากจะขายทิ้งก็ซื้อ
อา
Inversed อี
Invert
ที เอฟ อ้างอิงดัชนีนะ
อืมป้องกันความเสี่ยงไว้
ตัวของหุ้นรายตัวเพื่อป้องกันความเสี่ยงได้เหมือนกันก็จะช่วยลดความผันผวนได้เหมือนกันแล้วก็ตัวของ Inversed อี ที เอฟ ก็คูณสองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเม็ดเงินการลงทุนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะมากเหมือนตอนที่ซื้อหุ้นนะผมก็จะเป็นอันนี้ในแง่ของประโยชน์
ค่ะ ค่ะ น้องโจคะ สินทรัพย์อ้างอิงในตลาดเนี่ย
อืม
เป็นทั้งดัชนีแล้วก็เป็นทั้งหุ้นรายตัวไหมคะ
อืม อ่ะ ดัชนีไม่ใช่แค่ดัชนีที่เป็นแบบ NASDAQ เอส แอนด์พี
อาค่ะ
ดัชนีอ้างอิง กลุ่ม sector ก็มีเหมือนกันอย่างเช่นตัวของ Dow Jones Semiconductor
อ๋อ
หรือว่า Sector Financial
ค่ะ
ทองคำน้ำมัน
โอ้ อยากจะไป
วี ไอ เอ็กซ์ Index
อืมอ๋อ
หรือว่า Bond ก็มีเหมือนกันรวมถึงหุ้นรายตัวด้วยนะผมก็จะมีทั้งเป็นแบบ
เออ ค่ะ ค่ะ
leverage อี ที เอฟ คูณสอง แล้วก็ Inversed อี
อา
ที เอฟ มีเหมือนกันหมดนะครับผม
ทางเลือกเยอะมาก
product ค่อนข้างเยอะมากนะผมผมไม่ได้ใส่รายละเอียดไว้ให้ แต่ว่านักลงทุนที่สนใจจะลงทุนเนี่ยสามารถไป search ได้ในตัวของเว็บของ อี ที เอฟ Database ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านหลังนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หน้านี้ก็จะเป็นประโยชน์สั้นๆ ก็คือไว้เล่นเก็งกำไรไว้ใช้ hedge port แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางกลตที่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีconcern แล้วก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้นักลงทุนทราบก็คือว่า แล้วในแง่มุมของสิ่งที่นักลงทุนต้องรู้หรือว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
ผมก็หยิบมาฝากกัน สอง ข้อ อย่างแรกก็คือตัวของกลไกในฝั่งของ leverage อี ที เอฟ เนี่ย ในทุกๆสิ้นวันเนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาจะมีการปรับพอร์ตทุกวันนะครับผมอย่างตัวอย่างเนี้ยตามตารางด้านบนนะครับผมวันแรกเนี่ยกองทุนมีมูลค่ากองทุนอยู่ที่ร้อยเหรียญ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะมี exposure ต่อดัชนีเนี่ยยกตัวอย่างว่าคูณสองเนี่ยเราจะมี exposure อยู่ประมาณสองร้อยเหรียญ
ค่ะ
หนึ่งวันผ่านไปยกตัวอย่างดัชนี NASDAQ เนี่ยปรับตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
พอมูลค่ากองทุนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยสองเหรียญหนึ่งเหรียญจากสินทรัพย์อ้างอิงหนึ่งเหรียญจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากตราสารอนุพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยณสิ้นวันเนี่ยกองทุนเนี่ยจะมี
ค่ะ อาเหรียญจาก อา
exposure ต่อตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยสองเหรียญซึ่ง
อืม
มันจะไม่ใช่คูณสองแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นณสิ้นวันเนี่ยก่อนจะเปิดตลาดในวันถัดไปเนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะมีการเพิ่มหรือลดตัวของตราสารอนุพันธ์เพื่อให้กองทุนเนี่ยกลับมามีอัตราทดคูณสองเหมือนเดิม
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อฟังแบบเร็วเนี่ยรู้แล้วว่ากองทุนพวกนี้เขาจะมีการปรับพอร์ตทุกวัน
ค่ะ
แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายสำหรับกองทุนในฝั่งของ
อา
leverage อี ทีเอฟกับ Inversed อี
ค่าธรรมเนียม
ที เอฟ เนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่ากองทุน
อืม
อี ที เอฟ ทั่วไป
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยกองทุนที่นิยมเทรดเนี่ยตัวของ exchange ratio เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็สูงระดับหนึ่งนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมสูงก็อาจจะเหมาะสำหรับการเก็งกำไรรายวันมากกว่า
อืม ค่ะ อาใช่
อันนี้จะฝากไว้ข้อที่หนึ่งส่วนสิ่งที่อยากจะฝากไว้และเป็น key highlight ข้อที่สองนะครับผมถ้าเผื่อท่านเริ่มจากอย่างนี้กันว่าท่านใดที่เคยลงทุนมาก่อนเนี่ยน่าจะเคยประสบปัญหาอยากรู้แล้วว่าทำไมพี่ถือกองทุนที่เป็น leverage อี ที เอฟ มาหนึ่งเดือน สมมุติว่าดัชนีขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมกองทุนของพี่ไม่บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะกองทุนมันบวกแค่ประมาณ
เออ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ทำไม performance มันไม่ดีมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เออ
ก็ต้องบอกว่ากองทุนที่เป็น leverage อี ที เอฟ กับ Inversed อี ที เอฟ เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ compounding effect compounding effect คืออะไรยกตัวอย่าง
อืม สะสม
จากตารางมาให้ดูง่ายๆนะครับผมว่า
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นใน day ที่ศูนย์เนี่ยดัชนีอ้างอิงอยู่ที่หนึ่งร้อย มูลค่ากองทุนก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนกัน ยกตัวอย่างว่าวันที่หนึ่งเปิดมาดัชนีอ้างอิงเนี่ยลบไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของดัชนีเนี่ยจากหนึ่งร้อยจะลบเหลือ เก้าสิบ
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของฝั่งของ อี ที เอฟ เนี่ยจากหนึ่งร้อยมันมีคูณสองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนจะลบไปยี่สิบกองทุนณสิ้นวันจะอยู่ที่แปดสิบนะผมอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรคำนวณตัวเลขตรงๆ
อา จะลด ค่ะ แต่พอวันถัดไป
สิ่งที่เกิดขึ้นคือวันถัดไปสมมุติว่าตลาดเกิดการ rebound ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในแง่ของดัชนีเนี่ยจาก เก้าสิบ ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบเก้า
อืม
แต่ว่าในแง่ของกองทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบ เนี่ยมันจะกลับมาที่ เก้าสิบหกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดู
อืม
bottom line เลยว่าถ้าเผื่อเรามองมาเป็น long term ปุ๊บสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ในแง่ดัชนีเนี่ยลดจาก หนึ่งร้อย ลงมาเหลือ เก้าสิบเก้า มันดูลบมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนมันควรจะลบสอง
อืม
ใช่ไหมครับผมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกองทุนเนี่ยจาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบหก ก็คือลบไป
อืมลบสี่
สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ compounding effect เนี่ยกองทุนเนี่ยเขาจะคิดผลตอบแทนจากเงินตั้งต้นในวันก่อนหน้า
อืม อ่า เป็นรายวัน
นะ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะไม่ใช่ ไม่ใช่เงินตั้งต้นของผู้ลงทุน
ของวันแรกไม่ใช่วันแรกแต่ว่าจากวันก่อนหน้าเท่านั้น
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตลาดหุ้นเนี่ยมันมีความผันผวนระหว่างวันสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันไม่ได้เป็นขาขึ้นฝั่งเดียวหรือว่าลงฝั่งเดียวในแง่นี้อาจจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่ายิ่งนักลงทุนถือ
อืม ค่ะ
leverage อี ที เอฟ หรือว่า inverse อี ที เอฟ เนี่ยยาวเท่าไหร่
อืม
ผลตอบแทนของกองทุนพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ล้อไปกับสินทรัพย์อ้างอิงขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นต้องคาด direction แม่น
ใช่แล้วก็ถือลงทุนสั้นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่อยากจะฝากนักลงทุนที่จะลงทุนในสินทรัพย์
ๆอ่า
leverage อี ที เอฟ และ inverse อี ที เอฟ ว่ากองทุนมีการ rebalance พอร์ตทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมสูงข้อที่สองก็คือว่ากองทุนนี้เหมาะสำหรับการเก็งกำไรหรือว่าการใช้ hedge port ระยะสั้นเท่านั้นยิ่งถือยาวกองทุนอาจจะมีการเบี่ยงเบนออกไปจากดัชนีอ้างอิงมากขึ้นเท่านั้นนะผมก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเอามาอาจจะเอามาฝากกันไว้แล้วก็อาจจะ แจ้งเตือนนิดนึงว่าถ้าเผื่ออยากจะลงทุนพวกนี้มันมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะครับผมทีนี้เนื่องจากอย่างที่เกริ่นกับพี่จอยไปเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
leverage อี ที เอฟ กับ Inversed อี ที เอฟ เนี่ยมันมี product สินทรัพย์อ้างอิงเยอะมากๆอันนี้เอามาแค่ตัวอย่างสิ่งที่ผมคิดว่านักลงทุนน่าจะอยากรู้แล้วกันว่าอ่ามันมี
อืม
product อะไรที่มันดังๆและคนนิยมเทรดนะครับผมฝั่งที่เป็นฝั่งขา
ค่ะ
long คิดว่าดัชนีจะเป็นขาขึ้น อิงหุ้นดัชนีอ่าอิงดัชนี NASDAQ ก็จะมีตัวของ คิว แอล ดี ก็จะเป็น leverage สองเท่าถ้าเผื่อจะเป็นฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็จะมีตัวของ เอส เอส โอ ก็จะเป็น อี ที เอฟ อีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนนิยมเล่นสองตัวนะครับผมถ้าจะเป็นฝั่ง short อ่า short NASDAQ สองเท่าก็จะเป็น คิว ไอ ดี ถ้าเผื่อจะเป็น short เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็จะเป็นตัวของ เอส ดี เอส นะครับผมทีนี้ตารางนี้ก็อาจจะหยิบยกตัวอย่างมาให้ดูว่าอ่ามันไม่ได้มีแค่ดัชนีอ้างอิงนะแต่ว่าจะมีตัวของดัชนีอื่นๆด้วยอย่างเช่นอ่า ยู เอส Semiconductor เนี่ยก็จะมีตัวของดัชนีอ่ากองทุน ยู เอส ดี ก็เป็นคูณสองเท่าสำหรับคนที่อยากจะเล่นเก็งกำไรในฝั่งของ
อืม ค่ะ
Semiconductor ไปเลยหรือว่าหุ้นรายตัวก็มีเหมือนกันอย่างตัวของอ่าเทสเทสลาคูณสองอย่างนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มี
ค่ะ อืม
position เยอะๆหรือว่าตั้งใจจะเก็งกำไรก็จะเป็นทางเลือกสำหรับให้นักลงทุนอ่า diversify port มากขึ้นแล้วก็ อย่างที่กล่าวไปเนาะว่ามันมีสินทรัพย์อ้างอิงหรือหุ้นอ้างอิงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะผมมีมีเยอะเป็นพันเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนถ้าเผื่อสนใจเนี่ยก็ฝากแนะนำเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ดีมากครับตัวของ อี ที เอฟ Database หรือ อี ที เอฟ ดี บี ก็ search Google เข้าไปก็สนใจตัวไหนก็สามารถพิมพ์ criteria ที่ต้องการเข้าไปได้นะครับผมก็ ก็ search ตาม Google ธรรมดานี่แหละนะครับผมก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาฝากกันไว้สำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ตลงทุนในต่างประเทศตรงนะครับผมซึ่งอนาคตจะมีการทำ
อ่า
ดี อาร์ หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม
ค่ะ